สารอันตราย สี่ ตัวนะครับ ถ้าเกิดมีอยู่ในครีมทาหน้าขาวหรือเครื่องสำอางต่างๆเนี่ยถือว่าอันตรายมากๆ
สารตัวแรกที่จะพูดถึงนะคะก็คือสารปรอทนั่นเองค่ะสารตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวของเราเนี่ยขาวกระจ่างใสลดฝ้าลดกระลดสิวได้อย่างรวดเร็วนะคะซึ่งถ้าใช้ไปเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยอาจทำให้เกิดฝ้าถาวรอาการแพ้หรือผิวหน้าสีดำอมเทานะคะซึ่งอันตรายมากๆและรักษายากมากๆเลยค่ะเพื่อนๆตัวต่อมานะคะก็คือสารไฮโดรควิโนนค่ะตัวนี้นะคะจะเป็นสารที่ใช้ฟอกสีผิวนะคะซึ่งออกฤทธิ์ยับยั้งการสร้างเม็ดสีค่ะซึ่งตัวนี้เนี่ยจะชอบอยู่ในครีมรักษาฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแต่เมื่อเราใช้ไปในระยะเวลานานๆเนี่ยจะทำให้ผิวของเราบางแพ้ง่ายและถ้าเกิดอาการแพ้นะคะหนักๆก็จะเกิดตุ่มคันแสบร้อนและทำให้ผิวของเราเนี่ยไวต่อแดดและยังเสี่ยงเป็นมะเร็งผิวหนังด้วยสารตัวต้องห้ามต่อมานะคะคือสารสเตียรอยด์ค่ะซึ่งสารสเตียรอยด์เนี่ยมักพบในผลิตภัณฑ์ที่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยขาวใสซึ่งตัวนี้เนี่ยทำให้ผิวหน้าขาวใสแล้วก็สิวหายอย่างรวดเร็วค่ะและถ้าใช้ในปริมาณที่เยอะนะคะก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยแพ้ง่ายบอบบางและเกิดผดผื่นคันค่ะเมื่อเราหยุดใช้นะคะอาจทำให้เกิดสิวเห่อขึ้นมาเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยแตกลายเป็นรอยแดงได้ง่ายนะคะถ้าผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานนะคะใช้เป็นระยะเวลานานเนี่ยใช้ในปริมาณที่เข้มข้นนะคะก็ทำให้ภูมิคุ้มกันเนี่ยของร่างกายลดและทำให้ร่างกายอ่อนแอนั่นเองค่ะตัวต่อมานะคะคือกรดเรติโนอิกนะคะหรือกรดวิตามินเอค่ะซึ่งตัวนี้นะคะเป็นสารที่ต้องขึ้นทะเบียนยาเท่านั้นนะคะและถ้าเอามาใส่ในเครื่องสำอางหรือว่าสกินแคร์เนี่ยก็เป็นสารต้องห้ามนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยมักอยู่ในยารักษาสิวค่ะจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะถ้าใช้ในปริมาณที่ไม่เหมาะสมนะคะก็อาจทำให้ผิวของเราเนี่ยแพ้เป็นผดผื่นคันและระคายเคืองผิวได้ค่ะในตัวผลิตภัณฑ์ทั้งหลายเหล่านี้เนาะซึ่งถ้าเราใช้ในปริมาณมากหรือปริมาณที่ไม่เหมาะสมอาจทำให้เกิดการแพ้การระคายเคืองนั่นเองค่ะปัจจุบันเนี่ยทั้งเครื่องสำอางและสกินแคร์นะคะก็มีหลากหลายมากมายในท้องตลาดนะก็อยากให้เพื่อนๆดูให้ดีๆนะคะก่อนซื้อนำไปใช้นะคะ